ถ้าหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมมีเรื่อง มาเล่าให้ฟัง เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อ 17 ปีที่แล้ว ตอนที่ผม ทำงานร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่ง บนถนนสุขุมวิท ตอนนั้นผมทำเป็นเด็กเสิร์ฟ มีหน้าที่เสิร์ฟอาหาร และส่งเหล้า ให้กับ ลูกค้า ที่มา ใช้บริการ ในร้านคาราโอเกะแห่งนี้ ผมก็ทำงานของผม แบบนี้ ทุกๆวัน แล้วมีวันหนึ่ง ผู้จัดการร้านได้มาบอกทุกๆคนก่อนที่ ร้านจะปิด ว่าพรุ่งนี้จะมีเจ้าของร้าน เข้ามาที่ร้าน ให้ทุกคนนั้น มาก่อนเวลาสัก2 ชั่วโมง เวลาปกติที่เราจะมาจัดเตรียมร้านทำความสะอาดร้าน ก็ก่อน6 โมงเย็น ดังนั้น วันต่อมาเราต้องมาตอน4 โมงเย็น ของวันถัดไป เมื่อวันใหม่มาถึง พวกเรา ก็พากันมา ก่อนเวลา ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ พอถึงเวลา4 โมงเย็น เจ้าของร้านก็มาถึง แล้วก็เรียกทุกคน ให้เข้ามาประชุม ในห้อง VIP 1 ของร้านคาราโอเกะแห่งนี้ เจ้าของร้านได้บอกกับกัปตันพร้อมกับเด็กเสิร์ฟสัก2 คน ทำให้ทุกคนนั้นถึงกับสะดุ้ง เพราะเจ้าของร้านบอกให้ กัปตันนั้น รื้อศาลตากับศาลยายที่ตั้งข้างบ่อน้ำพุ หลังร้าน ให้ทำทันทีหลังจากประชุมเสร็จทำให้กัปตันนั้นหน้าซีดเลยทีเดียวเมื่อได้รับคำสั่งนั้นมาแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ถึงอย่างไรก็ต้องทำ แต่มันก็เป็นความโชคดีของผมที่กัปตันไม่ได้เลือกผมแต่เลือกน้องอีกคนหนึ่ง แต่มันก็จะทำให้ผมนั้นตกใจอย่างมาก ที่เขากำลังจะทำกัน เขาไม่มีการจุดธูปบอกกล่าวอะไรเลยเพียงแค่พนมมือขึ้นเหนือหัว กัปตันก็หยิบไม้หน้าสาม ฟาดลง ไป ที่ศาลตากับยายนั้น ศาลตากับยายก็ล้มลง กัปตันก็ได้บอกน้องเด็กเสิร์ฟให้เอาศาลตากับยายนั้นไปทิ้งไว้ที่โคนต้นโพ ที่อยู่หลังร้านวันต่อมาสิ่งที่ไม่คาดคิด ก็เกิดขึ้นกับกัปตันร้านคาราโอเกะ กัปตัน ถูกรถฝ่าไฟแดงชนเข้ากับมอเตอร์ไซค์ที่แกขับมาทำงานอยู่ทุกวัน กลางสี่แยกก่อนที่จะมาถึงร้านคาราโอเกะเมื่อคนที่มาทำงานก่อนได้ยินเสียงรถชนกันก็วิ่งออกไปดูจึงรู้ว่ากัปตันนั้น อาการปางตาย นอนห้อง ICU เกือบเดือน ส่วนน้อง ที่ช่วยกัปตันนั้น ก็ป่วย อาเจียนตลอดจนไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไร แล้วก็เกิดผลกระทบกับร้านคาราโอเกะแห่งนี้ ลูกค้า หายไปจากร้าน คนเริ่มมาใช้บริการน้อยลงน้อยลง พอถึงหน้าฝน น้ำฝนก็ไหลท่วมเข้าไปในร้านทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จนทำให้ร้านคาราโอเกะแห่งนี้ถูกปิดตัวไปจนทุกวันนี้ส่วนเจ้าของร้านนั้น เราไม่สามารถติดต่อแกได้และก็ไม่เคยได้ยินข่าวแกอีกเลย หลังจากที่ร้านคาราโอเกะได้ถูกปิดตัวไป ถ้าหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับถ้าหาก